หลังจากสิ้นสุดการยิงปะทะกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 ใช่ไหมจนถึงวันที่ 28 นะครับ จากนั้นมาเรามีการทำข้อตกลงต่างๆนานาในประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับ เราพยายามพูดคุยเราพยายามเจรจาเราเสียเปรียบมาตลอด แต่ในขณะที่เราเสียเปรียบมาตลอดที่เราไม่เคยได้เปรียบหลังจากการหยุดยิงเนี่ยเราไม่เคยได้เปรียบเลยนะครับ รัฐบาลทำให้เราเสียเปรียบมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลชุดที่แล้ว ทำให้ประเทศไทยเสียจังหวะเสียเวลาเสียโอกาส เสียทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะทวงอธิปไตยของเราคืนมานะครับในขณะเดียวกันในที่เราเสียกันอยู่นั้นนะมาเขมรเนี่ยก็พยายามที่จะเอาเปรียบเรามาตลอดเอาเปรียบเราแบบไม่หยุดเขายิ่งได้เรายิ่งเสียเขายิ่งได้เรายิ่งเสียเรายิ่งเสียเขายิ่งบุกเข้ามาเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่เคยมองประเทศไทยเป็นมิตร ผมไม่เคยมองเขมรเป็นเพื่อนบ้าน ต้องบอกก่อนอย่างนี้ เขาไม่เคยมองเราเป็นมิตรแม้กระทั่งตำราเรียนของเขายังสอนคนเขมรด้วยกันว่าประเทศไทยคือโจรปล้นสมบัติเขาไป สาเหตุที่เขาเกลียดเราเนี่ยเพราะอะไรจะเป็นยังไงและปัจจุบันนี้อะไรเกิดขึ้นเราจะทำยังไงต่อไปถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับผมเนี่ยพยายามที่จะออกมาเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของเขมรและสะท้อนความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่แล้วเราสะท้อนความรู้สึกของตัวเองลงไปในนั้นว่า วันนี้เนี่ยเราไม่เคยมองเขมรเป็นมิตร และเราไม่ต้องการให้เขมรมาเป็นมิตรเราผมเชื่อว่าคนไทยอีกหลายสิบล้านคนมากกว่า60ล้านคน จงเกลียดจงชังเขมรคือพูดง่ายๆว่ามองเขมรเป็นทาสผู้รับใช้เป็นทาสผู้ทรยศ ไปอยู่กับใครก็ทรยศไปอยู่กับจีนก็ทรยศจีนไปอยู่กับอเมริกาวันนี้ก็หักหลังอเมริกาไปหักหลังจีนหักหลังอเมริกาทรยศเวียดนามทรยศลาวและทรยศไทยคนเขมรเขาพร้อมทรยศกันเองด้วยกันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกกับสำหรับคนเขมร ที่เขาจะไปหักหลังใครเขาจะทรยศใครเขาจะเนรคุณใครไม่ใช่เรื่องแปลกวันนี้นายอันวาอิบราฮิมไปคุยกับเขมรจะไปคุยเรื่องบ่อนการพนันจะไปขอต่ออายุอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ถ้านายอันวาอิบราฮิมสมประโยชน์เขมรได้จังหวะเขาก็รับลูกกัน แต่เมื่อไรที่เขมรรู้สึกไม่พอใจมาเลเซียหรือไม่พอใจอันวาอิบราฮิมเขาก็พร้อมที่จะทรยศหักหลังคนมาเลเขาก็พร้อมที่จะเนรคุณนายอันวาอิบราฮิมจึงเป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งนี้มาเลยังไม่เคยเจอแต่สิ่งที่คนเจอมาแล้วก็คือไทยจีนลาวเวียดนามเจอความเนรคุณของเขมรมาหมดแล้ว วันนี้เราพยายามที่จะเรียกร้องสิทธิต่างๆอันชอบธรรมในพื้นที่ของเราเราพยายามชี้แจงให้เห็นว่าเราคือผู้ถูกกระทำหลังจากที่เราไปช่วย สัตว์นรกอย่างคนเขมร ต้องย้ำว่าคนเขมรคือสัตว์นรก ไม่ว่าจะเป็นใครครับ แม้กระทั่งสีหมุนีผมก็มองแบบนี้ เพราะสีหมุนีเคยไปแถลงเอาไว้ว่าประเทศไทย ใช้เครื่องบินและใช้สารเคมีโปรยลงมา ทำร้ายคนประเทศเขา เขาเป็นกษัตริย์แล้วเขาพูดแบบนี้ใส่ร้ายประเทศไทย ผมจึงมองว่านายสีหมุนีก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ ผมมองอย่างนั้นจริงๆและหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราถูกเขมรวางกับดักระเบิดเราถูกเขมรลุกลาน แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็พยายามที่จะขอเจรจาพยายามที่จะทำว่าเอ้ยเรามีทวิภาคีเรามีทวิภาคีเรามี JBC เรามี RBC เรามี GBC วันนี้กูพูดถูกครบทั้ง3 GBC เลย วันนี้เป็นวันแรกที่กูพูดถูกต้องและครบหมด FC ไม่ต้องไปนึกเอาเองว่าเป็นอะไรของ BC ฉะนั้น JBC RBC GBC อะไรกันแล้วแต่ เราคุยกันมาร่วม20 ปี 30 ปีแล้ว แล้วก่อนหน้า MOU 43 เราก็มี JBC อยู่ เรามีอยู่ เราพูดคุยกันอยู่ ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ไม่มีอะไรแทบจะเรียกว่าประสบความสำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว รัฐบาลอ่อนแอ มีคนกล่าวหาว่าอดีตนักการเมืองรวมถึงนักการเมืองรวมถึงตัวรัฐมนตรีและผู้มีเกียรติต่างๆรวมถึงผู้ที่มีอิทธิพลคนมีสีล้วนแล้วแต่ไปหาประโยชน์โดยเอาประเทศไทยไปมอบไว้ในมือเขมร แม้กระทั่งคุณทักษิณชินวัตรก็ไม่ใช่คอยกเว้น ถูกนายฮุนเซนกล่าวร้ายว่าเป็นคนเอาแผนที่เอาความลับของประเทศไทยไปมอบให้กับมือของนายฮุนเซน ถ้าเป็นเรื่องจริงนายทักษิณ ก็เป็นคนขายชาติ แล้วถ้าไม่ในเรื่องจริงนายทักษิณก็จะถูกใส่ร้ายแล้วคนก็จะมองว่านายทักษิณเป็นคนขายชาติ จริงเท็จไม่มีการพิสูจน์ แต่การทำลายคนคนหนึ่งที่ชื่อทักษิณชินวัตรก็ถูกทำลายด้วยน้ำมือของนายฮุนเซนก็คือเขมร แล้วเรายังมีใครต่อใครอีกหลายคนที่เขมรรุมทำร้าย มาวันนี้ เขมรนำโดยนายฮุนเซนซึ่งมีอำนาจสืบทอดมาจากนายศรีหมุนีได้มอบอำนาจให้กับนายฮุนเซนไปบริหารประเทศ นายฮุนเซนได้สั่งกองกำลังของตัวเองกดเครื่องยิงจรวด BM 21 หรือ BM 21 ยิงใส่เข้ามาในโรงพยาบาลไทยเสียหายยับเยิน หลายที่ ยิงเข้าบ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายหลังยิงเข้า ปั๊มน้ำมันซึ่งเป็นแหล่งที่อันตรายที่สุด สุดท้ายคนตายเกลื่อนที่ปั๊มน้ำมัน สามแม่ลูกนอนกอดกันเสียชีวิต เด็กที่ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียนในเซเว่นอีเลฟเว่น ถูกยิงทำร้ายจนเสียชีวิต นายฮุนเซนเป็นคนสั่งทั้งนั้น ถ้าไม่มีนายฮุนเซนสั่งไม่มีนายสีหมุนีร่วมมือด้วยอยู่ในนั้นผมถามว่าทหารเขมรจะกล้ายิงมาไหมไม่กล้า คำตอบคือไม่กล้าแต่สิ่งที่เขาทำกับเราทุกวันนี้แล้วเรายังต้องถอยร่นเรามีทั้งอดีตแม่ทัพไอ้ที่ไม่ทำงานไอ้ที่ทำงานกันไม่เป็นไอ้แหลมเต่าหยกไอ้พวกนี้ มีไว้ก็เปลืองภาษีมีไว้ก็หนักแผ่นดิน ผมนึกถึงบิ๊กแดงเลยร้องเพลงเข้าที่ทำงานบกทบ มันหนักแผ่นดินมันหนักแผ่นดินคนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดินนึกไม่ถึงว่าเดี๋ยวอนาคตเราจะมีไอ้พวกหนักแผ่นดินไปเดินอยู่แถวนั้นอีก ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเขมรทำร้ายเรามาโดยตลอดไม่แยแสความเป็นมนุษย์แต่ประเทศไทย นอกจากจะไม่ตอบโต้แล้ว ยังแสดงจิตมิตรไมตรีที่ดี หวังจะมีการเจรจากันเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้มีการเปิดด่าน ผมถามว่าถ้าใครเปิดด่านขอให้พ่อแม่งตาย ขอให้คนในครอบครัวแม่งตาย ขอให้แม่แม่งตาย ถ้าใครเปิดด่านถ้าใครสั่งเปิดด่าน ผมจะสาปแช่งมันเอาไว้ ถ้าจะเปิดด่านได้มีอยู่กรณีเดียวเท่านั้น และผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ นั่นคือไปเอาตัวนายฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตไปดำเนินคดีกับศาล ICC เพราะประเทศเขมรเป็นภาคีลงนามในสนธิสัญญากรุงเวียนนา เขมรลงสนธิสัญญาเรียบร้อยแล้วลงนามปฏิญญาเรียบร้อยแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างประเทศเขมรเป็นหนึ่งในสมาชิกภาคีของศาลอาญาระหว่างประเทศ คนไทยที่เสียชีวิตไปไม่ว่าจะคนเหล่านั้นจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นพลเรือน ความเสียหายที่เกิดขึ้นนายฮุนเซนต้องรับผิดชอบรวมถึงนายฮุนมาเน็ตต้องรับผิดชอบ ฉะนั้นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอนุทินหรือรัฐบาลอนาคตที่จะมาแล้วถ้าไม่ลากไอ้สองตัวนี้ไปรับโทษ คุณจะไม่มีสิทธิ์เปิดด่าน เพราะถ้าเมื่อคุณเปิดด่านเมื่อไหร่คุณจะกลายเป็นคนทรยศชาติทันทีเพราะมันมีผู้เสียชีวิตคุณไม่ต้องอ้างว่าเราจ่ายเงินชดเชยไปแล้วเพราะเงินที่คุณจ่ายไปมันเป็นเงินภาษีของพวกผม วันนี้ คุณมีหน้าที่ผลักดันและเอาแผ่นดินคืนมาจะด้วยวิธีการใดอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องทำให้ได้ ทำไมเวียดนามถึงเยาะเย้ยเย้ยหยันไทยทำไมคนสปป.ลาวถึงสมน้ำหน้าไทย เพราะไทยอ่อนแอเพราะไทยไม่มีคนที่เข้มแข็งเพราะเรามีนักการเมืองทรยศต่อชาติ เรามีนักการเมืองหลายกลุ่มหลายพวกเป็นพวกขายชาติ คนพวกนี้พยายามที่จะแสวงหาประโยชน์ของตัวเอง เอามาใช้กับประเทศชาติเอาแผ่นดินไปแลก เอาชีวิตคนอีก 60-70 ล้านคนไปแลกโดยการเข้าไปเป็นเจ้าพ่อ call center ลงทุนสแกมเมอร์ จึงไม่กล้าที่จะไปจับจึงไม่กล้าที่จะไปทำลายล้างกลุ่มคนพวกนี้ไม่กล้าที่จะส่งข้อมูลแม้แต่ข้อมูลที่จะส่งให้จีนส่งให้อเมริกาที่เขาร้องขอมาก็ไม่กล้าส่ง วันนี้ยังมีหน้ามายืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ยอมเสียอธิปไตยแม้แต่ตารางเซนเดียวแต่ข้อมูลต่างๆไม่กล้าที่จะนำเสนอออกมา ไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่าจะจับตัวนายฮุนเซนพร้อมนายฮุนมาเน็ตไปดำเนินคดีและต้องดำเนินคดีในประเทศไทยด้วยรัฐคือผู้เสียหาย ประชาชนของรัฐพลเมืองของรัฐตายเพราะน้ำมือนายฮุนเซน แต่เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีทำเป็นคดีนอกราชออกหมายเรียกได้ออกหมายจับได้แล้วก็เอาหลักฐานต่างๆไปแจ้งต่อ ICC ก็ทำได้แต่ไม่มีรัฐบาลคนไหนกล้าทำเพราะทุกรัฐบาล น่าจะมีผลประโยชน์ร่วมกับทางเขมร ก็อย่างที่คุณวีระสมความคิดพูดอะ เขาเกิดมาเขาไม่เคยโกงชาติโกงบ้านเมืองเขาเกิดมาเขาไม่เคยทรยศเขาไม่เคยขายชาติ แต่ว่าคุณวีระก็เที่ยวท้าทายเขาไปทั่วแต่ก็ไม่มีคนที่ถูกท้ากล้ามารับปากกับเขาไม่มีคนที่เขาท้าเนี่ยกล้ามาพูดต่อหน้าเขา วันนี้ เราเลิกแคร์หรือยังครับไอ้สากลโลกทั้งหลายเนี่ยจะต้องแคร์ประเทศนั้นจะต้องแคร์ประเทศนี้เป็นห่วงประเทศนั้นมันจะดูว่าเราเป็นคนไม่ดีเป็นห่วงประเทศนี้ต้องรอให้เราต้องเปลี่ยนบัตรประชาชนก่อนใช่ไหมครับ จากพลเมืองไทยเป็นพลเมืองของคนอื่นเขาต้องรอตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ ผมดูออกยากลาโหมในหนังพระนเรศเนี่ยนะ สุดท้ายออกยากลาโหมก็เอาชาติเอากรุงศรีไปขายให้กับอะไรฮะ ไปให้ขายให้กับพม่า แล้วตอนหลังออกยากลาโหมก็ไปมอบตัวไปนั่งคุยกับพม่าจนพม่าตอบแทนออกยากลาโหมด้วยการจับกุมและเอาไปยัดในห้องขังแล้วก็ให้คนไทยที่ตกเป็นทาสตกเป็นเชลยที่อยู่ในห้องขังไปรุมกระทืบออกยาจนตาย ประเทศไทยเราต้องย้อนกลับมาตรงนี้ใช่ไหมครับในวันที่ประชาชนต้องไปกระทืบนักการเมืองต้องไปลากคอนักการเมือง หรือประเทศไทยมันจะต้อง เอาอย่างตัวอย่างเนปาล คือทั้งกระทืบทั้งเผาเลยอย่างนี้นักการเมืองบ้านเราต้องการเห็นภาพอย่างนี้ใช่หรือไม่ครับ นักการเมืองไทยคุณจำไว้ด้วยนะครับว่า วันนี้ที่ประเทศไทยอยู่ได้อย่างสงบสุขเป็นเพราะมีกระแสพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9ทรงเคยถามเอาไว้กับพลเอกสุจินดาคาประยูรและพลตรีจำลองศรีเมืองว่า ท่านทั้งสองรบกันมันมีฝ่ายหนึ่งชนะฝ่ายหนึ่งแพ้ ฝ่ายพ่ายแพ้ก็ล้มหายตายจากฝ่ายชนะก็ไปยืนแสดงชัยชนะอยู่บนซากปรักหักพังถามว่าแล้วประเทศนี้ได้อะไรขึ้นมาจากชัยชนะครั้งนี้ ถ้าวันนั้นไม่มีพระกระแสพระราชดำรัสนี้ผมบอกได้เลยว่าไทยนี่น่าจะเหมือนเนปาล และเชื่อว่าน่าจะหนักกว่าเนปาลซะด้วยซ้ำไป ผมเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะนักการเมืองที่จะต้องหลบหนี ผมยังเชื่อเลยว่าพวกเจ้าสัวนายทุนต่างๆก็ต้องพลอยหนีไปด้วย เพราะไอ้คนกลุ่มนี้ใช่หรือไม่ ที่ไปส่งเสริมให้นักการเมืองไปแก้กฎหมายไปออกกฎหมายทำร้ายคนในชาติ ค้าขายกับศัตรูโดยไม่คำนึงถึงอะไรฮะไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีของประเทศ ถึงเวลาแล้วครับรบต้องรบ ยิงต้องยิงทำต้องทำถ้าเมื่อไหร่พวกคนไทยที่เป็นสายการเมืองพวกนักการเมืองพวกพ่อค้านายทุนไอ้พวกเจ้าสัวทั้งหลาย ยังเห็นผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติเราจะเกิดสงครามกลางเมือง โอกาสเกิดก็มี หรือเราต้องการให้เกิดภาพบรรยากาศอย่างนั้นก็สุดแท้แต่ แต่สำหรับเขมรประเทศไทยถ้าไม่คบเขมรประเทศเดียวสร้างกำแพงยาวร่วม1,000 กิโล ผมถามว่าคนไทยจะตายไหม ผมถามไอ้พวกคลั่งเขมรจะตายไหม ผมถามว่าไอ้พวกเจ้าสัวที่มึงหาแดกอยู่กับคนไทยไม่พอต้องไปหาแดกอยู่กับเมืองนอกอีกมึงจะตายไหมผมถามไอ้พวกนายทุนทั้งหลายถามไอ้นักการเมืองทั้งหลายถามไอ้พวกนายพลทั้งหลายว่ามึงตายไหมถ้าเกิดสมมุติว่ามึงไม่คบกับเขมรประเทศเดียวเนี่ย หรือเป็นประเทศเดียวที่มันรับของโจรเราจึงมีความจำเป็นต้องคบโจร นี่คือคำถามพี่น้องประชาชนมีความเห็นเป็นอย่างไร นะครับให้คำตอบคอมเมนต์กันมาผมจะรออ่านแต่คลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า รบเป็นรบตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งสวัสดีครับ